สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับก็อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติไทยของเรานะครับหลังจากที่เราได้ชูถ้วยแชมป์ คิงคัพครั้งที่ห้าสิบสมหวังนะครับ เราก็ ถือว่าทุกคนดีใจครับวันนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนว่านอนหลับฝันดีเลย เหมือนท่าทางของพี่เจเลยครับพี่ใหญ่ ของเรานะครับของทีมชาติไทยของเราเนี่ย มาส่งต่อสิ่งอันดีงามจริงๆครับให้กับน้องๆ และพี่เจเองยังฝีเท้าสุดเข้มข้นครับ นี่คือของจริงครับ พอแสดงศักยภาพมาแล้วนี่คือจุดสุดยอดของเจจริงๆนะ นะครับตอนที่ผมดูเปิดรายการมาด้วยการยิงเปิดหัวให้เลยครับนัดเจอฟิลิปปินส์ แล้วก็มาปิดจบรายการด้วยการยิงเพื่อถ้วย ในลูกที่สองนะครับ ถือว่า สุดยอดของสุดยอดครับเจชนาธิป งานนี้ เป็นพระเอกไปเลยครับ น้องๆที่มาให้พี่เจเซ็นชื่อนะมายืนตากฝนรอดูพี่เจมารอดูทีมชาติไทย น้องๆที่สงขลาแฟนบอลสงขลาทุกคน ตรงนี้ผมพูดไปแทบจะขนลุกเลย นะครับฟังเสียงเชียร์ในสนาม ดู passion ต่างๆนะไม่ใช่แค่นักฟุตบอลนะ passion ของกองเชียร์นี่สุดยอดครับ ผมบอกไว้เลยครับอยากให้ไปจัดอีกนะที่สงขลาอยากให้ไปจัดอีกจริงๆ พี่น้องชาวใต้เราสุดยอด ถ้วยใบนี้ต้องยกเครดิตส่วนหนึ่งให้กับพี่น้องชาวใต้เราเลยครับ ไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะครับจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็น สองหมื่น เลยครับ วันนี้ชมการแข่งขันในสนาม แรงใจเต็มเปี่ยมครับ ถ้วยนี้นะครับ เป็นถ้วยแรกของสมาคมเลยนะครับในยุคของมาดามแป้งนะ ผมเห็นแววตาผมเห็นสีหน้าของมาดามแป้งแล้วผมดีใจครับดีใจกับ ท่านนายกคนนี้นะครับ ที่ต่อสู้มาอย่างหนักหน่วงนี่คือของขวัญ ของขวัญนะครับที่โค้ชอิชิและทีมงานทุกคน รวมทั้งนักเตะไทยทุกคนนะครับ ได้มอบเป็นของขวัญให้กับมาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนนี้ และเป็นถ้วยแรกในการทำงานของโค้ชอิชิ ผมมาด้านตันใจเหลือเกินครับเพราะว่าผมติดตามทีมชาติไทยมาตั้งแต่อิชิเข้ามาตั้งแต่มาดามแป้งขึ้นลงตำแหน่งเนี่ย ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมชอบอะไรเป็นการส่วนตัวกับอิชิกับมาดามแป้งนะ แต่ผมเห็นการทำงานแล้วมันมีคุณเต็มไปด้วยคุณภาพครับ คนที่ยังไม่เห็นก็ดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะเห็นไปเรื่อยๆ ทีนี้นะครับที่ผ่านมาที่ผมบอกว่ามันเป็นปีที่เจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกินครับมาดามแป้งก็พูดผมก็รู้สึก ไม่ว่าจะเป็นการที่ อ่า เราสามารถทำอันดับขึ้นมาเป็นสิบอันดับภายในหนึ่งเดือนนะ ในช่วงเอเชียนคัพในช่วงแรกที่อิชิมาคุม แต่มันก็เงียบเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเสมอ เราเสมอแล้วเราขึ้นมาแบบเงียบจริงๆ นะครับเราไปแพ้อุซเบกิสถานตกรอบที่สองไป นะครับตกรอบอ่าน็อกเอาท์ เสร็จแล้วเราก็มาเสียท่าเสียทีนะครับในการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลก เพื่อจะเข้ารอบสิบแปดทีมสุดท้ายอย่างน่าเสียใจที่สุด นะครับเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆก็รู้ดี มาดามแป้งเองก็เสียใจที่สุด ตั้งแต่ขึ้นดำรงตำแหน่งถึงขั้นท้อแท้มีคนรอบข้างบอกว่า มันเหนื่อยมันเจ็บปวดมัน รองรับปัญหามากมาย นะครับโค้ชอิชิเองเนี่ยก็คงเจ็บปวดไม่แพ้กันครับ ในการตกรอบของเรา มือคือคือเราทำได้ดีแรงกิ้งเราอยู่อันดับที่สูงอันดับที่สิบหกแต่เราตกรอบสิบแปดทีมนี่มันเป็นเรื่องที่ คือรอบสิบแปดทีมสุดท้ายเราอยู่แรงกิ้งอันดับที่สิบหกของเอเชียเราตกรอบเนี่ยมันเจ็บปวดมากครับ มันเกิดอะไรขึ้น something wrong ต่างไม่ไม่ต้องพูดถึงกันแล้ว ผมต้องใช้คำพูดว่าเราทำได้ยอดเยี่ยมต้องหายใจลึกๆต้องหัวใจแกร่งเป็นหินนะฮะ ถึงจะสามารถผ่านได้ในช่วงนี้เพราะว่าเราทำได้ดีเยี่ยมๆเลย มีสิ่งเดียวที่ มันบ่งบอกถึงคุณภาพของเราคือแรงกิ้งฟีฟ่าของเราขยับขึ้นมานะครับสิบเจ็ดอันดับนะครับ สิบเจ็ดอันดับภายในสิบเดือน และยังจะขึ้นไปอีกนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องการขึ้นไปอีกนะคลิปนี้เนี่ย สิบเจ็ดอันดับไม่พอครับ รอบนี้เรายี่สิบทะลุแน่นอนครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมว่าปีสองพันยี่สิบสี่เป็นปีที่เราเสียใจที่สุด แต่เป็นปีที่เราสำเร็จที่สุดสำเร็จโดยที่คนที่ติดตามฟุตบอลทีมชาติไทยอย่าง มีสมาธิและดูนิ่งๆเท่านั้นนะถึงจะรู้ ถึงจะมีความรู้สึกเห็นแสงสว่างและมีความสุข ผมเชื่อนะครับว่ามีเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมหลายคนเห็น เห็นแล้วมีความสุขอยู่ลึกๆ แต่ไม่รู้จะบอกอย่างไร ในขณะที่คนจำนวนมากเนี่ยมองมองมองภาพเบลอผมมองไม่เห็น มองเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะธรรมดาแต่ตอนนี้ผมคิดว่าปริมาณคนที่ มองเห็นคุณภาพของทีมของอิชิทีมในยุคมาดามแป้งเนี่ย ผมคิดว่าเพิ่มขึ้นเยอะแล้วล่ะครับด้วยกระแสบอลคิงคัพครั้งนี้แหละ และในที่สุด เราก็ได้ถ้วยแรกมาจนได้ครับ ฟ้าเปิดแล้วครับ วันที่สิบสี่ตุลาคมฟ้าเปิดแล้วครับ เปิดแล้ว เปิดทำให้ทัศนคติการมองเห็นของแฟนบอลทั่วประเทศเราเนี่ย ได้เห็นความเป็นจริงครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทีมชาติไทย แต่ในทางกลับกันนะ ผมติดตามทีมชาติมาตลอด ตลอดปีนี้นะครับตั้งแต่อิชิมาคุมเนี่ย ผมเห็นพัฒนาการมาตลอด มันมีทั้งสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากใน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 ด้านการทำเกมรุก การแกะเพรสนะครับการเพรสแดนบนสปีดบอลทุกอย่างยอดเยี่ยม ดีขึ้นมากครับตั้งแต่อิชินะที่ผมเคยพูดท่านจำได้ไหม ผมบอกว่าอิชิไม่มีเวลาคัดเลือกตัวเลย นะครับไม่มีเวลามามีเวลามาสเกลแต่ยังไม่มั่นใจในการที่จะเรียกมาทดลอง อิชิเขาจะไม่ใช่ว่าจะเอามาทดเล่นในคือทัวร์นาเมนต์ในในความคิดของโค้ชระดับ โค้ชญี่ปุ่นหรือโค้ชเกาหลีหรือโค้ชระดับเอเชียเนี่ยอย่างอิชิเนี่ย ทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ที่เขาพลาดไม่ได้เลยที่เขาโฟกัสอย่างยิ่งเลยก็คือทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปกับระดับโลกนะครับ เราต้องเข้าใจตามนี้นะครับ บอลไทยตอนนี้เราต้องโฟกัสตรงชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียหรือเอเชียนคัพ และโฟกัสที่คัดเลือกฟุตบอลโลกสองรายการนี้ครับที่ประเทศใหญ่ๆเขาโฟกัสกัน และอีกโฟกัสหนึ่งก็คือ FIFA Day International A-Match ครับเพื่อนท่องไว้เลยครับสามอย่างนี้แหละ นี่คือหัวใจของการก้าวหน้าของทีมชาติในระดับกลางหรือระดับสูงของเอเชียครับ หนึ่ง เอเชียนคัพ เพราะว่าเราอยู่ในทวีปเอเชียนี่การคือชิงแชมป์ทวีปครับ เช่นเดียวกันกับ แอฟริกันเนชั่นคัพเช่นเดียวกันกับ ยูโรนะ นี่คือเอเชียนคัพ เอเชียนคัพคือชิงแชมป์ทวีป เราต้องโฟกัสตรงนี้ครับ ถ้าเราอยากขึ้นสู่ระดับเอเชียระดับโลกสองก็คือคัดเลือกฟุตบอลโลกครับ ข้อที่สามคือ FIFA Day International A-Match ครับ ผมเรียกผมไม่เรียกครับว่าเป็นอุ่นเครื่องนะผมไม่เรียกว่าเป็นกระชับมิตรถ้าเป็น A-Match เมื่อไหร่นั่นเลยครับ แมตช์ชี้ชะตาของเรา ท่านจำไว้เลยครับเพื่อนๆ สามทัวร์นาเมนต์เนี่ยคือสามทัวร์นาเมนต์หลักที่เหลือเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคิงคัพไม่ว่าจะเป็น เอ เอฟ เอฟ ไม่ว่าจะเป็นซีเกมไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ต่างๆหรือเป็นบอล ชิงถ้วยต่างๆนอกเหนือจากสามอย่างนี้นะ มันไม่เกี่ยวกับ ranking ฟีฟ่าเนี่ย และมันไม่เกี่ยวกับระดับทวีปกับระดับโลกเนี่ยมันเป็นการแข่งขันในกลุ่มประเทศหรือในส่วนภูมิภาคเนี่ย ตัวนี้เราสามารถลองตัวผู้เล่นได้พัฒนาทีมได้ครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่ เป็นประเด็นที่เราจะต้องรู้ว่าเรากำลังเชียร์อะไรอยู่ นะครับสิ่งที่ผมเห็นใน ในสิ่งที่ผมดีใจก็คือ การเล่นในคิงคัพครั้งนี้นะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในบริเวณแดนรุกครับ และแน่นอนครับแดนมิดฟิลด์เราเยี่ยมขึ้นเยี่ยมขึ้นมาก เราสามารถแกะ press ของเขาได้นะเขาบุกมาเราสามารถ เอ่อเอาบอลจากเขาได้ ตรงนี้พัฒนาขึ้นเยอะ speed บอลเรานะครับ speed บอลเราเนี่ยหนักหน่วงทั้งเก้าสิบนาที ถึงแม้ว่าแมตช์ที่สองช่วงปลายแมตช์มันจะโรยบ้างเข้าใจครับ เพราะว่านักเตะเราแมตช์แรกลุยกับฟิลิปปินส์มากลางสายฝนมันหนักหนาสาหัสมาก นะครับ และสิ่งที่ผม ชอบมากๆเลยคือ นอกจากเราจะเล่นได้มีมาตรฐานเพิ่มมากขึ้นซึ่งมาตรฐานเหล่านี้นะเราเราต้องคิดให้ดีมาละเอียดมากนะครับเกี่ยวกับนักเตะ ที่ค้าแข่งอยู่ในเจลีกและลีกยุโรป ในทีมชาติไทยเราและการยกระดับในลีกไทยลีกของเรามันทำให้คุณภาพ นะครับเทคนิคฟุตบอลแล้วก็ ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเราเนี่ยมันยกระดับขึ้นสู่ระดับสากลขึ้น เช่นนะครับลูกครอส ลูกแอสซิสต์ ลูกยิง นะครับการเลี้ยงกินตัวการแกะ press การบิวเกม สิ่งเหล่านี้พัฒนาขึ้นมาแต่มันยังมีสิ่งที่ ถ้าเกิดว่าเราวางใจว่าถ้าเกิดเราต้องไปเจอทีมอย่างญี่ปุ่นทีมอย่างเกาหลีหรือทีมสูงอย่างอิหร่านอย่างเงี้ย ถ้าเราไปเจอระดับนั้นนะอิรักเนี่ย เราจะต้องดีกว่านี้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมมองเพื่อนอาจจะบอกว่าแหมเราเพิ่งได้แชมป์มาทำไมคุณวิคินบอกว่ายังยังมีเรื่องที่ไม่ดีมีครับ ผมเชื่อนะเราต้องพัฒนาขึ้นอีก เราเราจะต้องไม่แค่นี้ ตอนนี้ระดับฟุตบอลเราท่านเห็นไหมครับว่าซีเรียเนี่ย ranking อันดับโลกที่เก้าสิบสองนะครับ ตลอดการเล่นเราเหนือกว่าซีเรียชัดเจนตัวผู้เล่นซีเรียไม่ได้ขี้เหร่นะ ตัวผู้เล่นซีเรียมาจากลีกอาร์เจนตินาแทบทั้งทีมครับ และมาจากลีกยุโรปด้วย นะครับมาจากลีกวันลีกทูนั้นเลยครับลีกสูงสูงเท่านั้นเลย และเขาทำอะไรเราแทบไม่ได้เลยครั้งนี้เพราะนักเตะเราเนี่ย เต็มไปด้วย passion เต็มไปด้วยกำลังใจ ผมต้องบอกครับถ้วยใบนี้แบ่งครึ่งหนึ่งให้พี่น้องชาวสงขลาไปเลยครับชาวปากใต้ไปเลย ใจใจมาเต็มมาก มันทำให้ศักยภาพของนักเตะเราแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ครับ มันทำให้เกมของเราดีมากๆนะครับเราครองเกมได้มากกว่าเรา เราคุม นะครับเราคุมเกมได้เหนือเขา แต่เราถูกทำลายจังหวะครับ เราถูกทำลายจังหวะเกม มันทำให้เรารวน ตรงนี้แหละครับ ที่เราที่เราด้อยกว่าเขาคือความนิ่งความนิ่งในการ ในการที่จะรักษาเสถียรภาพในในจังหวะฟุตบอลเราเมื่อเราถูกทำลายจังหวะปุ๊บเนี่ย เราจะมีรวนให้เห็น นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือหลังจากที่เรามา เล่นดุดันในเกมรุก เราก็เริ่มจะมีพลาด พลาดในเกมรับ แต่ที่แน่ๆครับโจนาธานเข็มดีแล้วก็เอเลียสดอลลอเนี่ยทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อันนี้ต้องปรบมือให้เลย แล้วนะครับน้องอีกคนครับสัสลักษณ์ไหประโคนเนี่ย เล่นดีมาทั้งเกมครับ ครึ่งแรกเนี่ยเด่นมากเลย เล่นเยี่ยม แต่มาพลาดแค่ลูกเดียวส่งคืนหลังแอสซิสต์ให้เขาอะ ไม่เป็นไรครับต้องกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับ อย่าอย่าไปว่าน้องเลยครับศศลักษณ์เขาเล่นเขาเล่นเต็มที่แล้วน้องคนนี้เขาเล่นดี เพียงแต่ว่าอาจจะมีลูกผิดพลาดบ้างมันเป็นบทเรียนแล้วครับ ต่อไปนี้ศศลักษณ์เขาผมคิดว่าเขาต้องระวังขึ้นอย่างสุดๆนะครับ อย่างไรก็เป็นนักเตะทีมชาติไทยเราเล่นทั้งสองแมตช์อย่างทุ่มเทครับเราเล่นเด่นด้วยนะศศลักษณ์เล่นเกมนี้เด่นเด่นเด่นด้วย เล่นเยี่ยมมากและคนหนึ่งที่กลับมาคือบุ๊คครับเอกนิษฐ์ปัญญา สุดยอดครับผมพูดได้คำเดียว สุดยอด และสิ่งที่เป็นสุดยอดกว่านั้นที่ผมเห็นคือสุพนัทเหมือนตาครับเจ้าแบงค์อะ ลงมาสองแมตช์เจอฟิลิปปินส์กับเจอซีเรียเนี่ยผมว่าระดับเทพแล้วครับ เจ้าแบงค์น่าจะได้สักสองสามประตูนะเจอซีเรียเนี่ย ถ้าผู้รักษาประตูซีเรียนะครับ ไม่ไม่ไม่ super save ขนาดนี้นะโอ้โหผมไม่อยากจะพูดเลยว่าเขาเขาไวแล้วก็เขา เขา super save ขนาดไหน ผู้รักษาประตูคนนี้มาจากลีกลีกวันของอาร์เจนตินานะครับ เป็นผู้รักษาประตูตัวจริงจากลีกหนึ่งอาร์เจนตินาเลยนะครับ ก็สมที่เข้ามาจากลีกใหญ่อะนะครับโอ้โหลูกยิงสุพนัทที่ไม่น่ารับได้ก็ ก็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 ยังสามารถเซฟได้นะ สุพนัทน่าจะได้สักสองลูกผมต้องบอกว่าเราน่าจะชนะเขาขาดนะ ผมผมเคยพูดใช่ไหมครับว่าถ้าเราจะชนะเขาเราจะชนะเขาขาดมากกว่าสองลูกด้วย แต่เขาจะสามารถเฉือนเราได้แค่นั้นผมพูดก่อนจะแข่งอีก แต่ที่เราชนะได้แค่ลูกเดียวเพราะอะไรครับเพราะประตูคนนี้แหละ โชว์ super save ไม่ต่ำกว่าสี่ลูกครับ ในแมตช์นี้นะ ไม่รู้เซฟอะไรนักหนาแต่เหนือฟ้ายังมีฟ้าครับ มาเจอพี่เจเราสิครับทีเนี้ย พี่เจเราได้พลัง นะครับพลังอุลตร้าแมนมาจากน้องๆนะ น้องๆสงขลามาตากฝนดูพี่เจ นะครับมาจากแฟนบอลสงขลาที่มาให้เซ็นชื่อเอ่อเซ็นชื่อลงเสื้อลง สารพัดอย่างนะครับ พี่เจยิงลูกไฟเข้าไปโอ้โหประเภท ผู้รักษาประตูจะมาจากลีกไหนก็ช่างครับเจอลูกนี้เข้าไปอ่ะไม่ทันครับ ไม่รู้ยิงได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูกลูกเจอฟิลิปปินส์ก็ยิงมหัศจรรย์มาลูกหนึ่งแล้ว แล้วยังมาเจอลูกนี้อีก ลูกนี้ถ้ายิงครึ่งแรกผมจะไม่สงสัยนะ แต่ที่ผมเซอร์ไพรส์ที่สุดคือยิงครึ่งหลังครับ เพราะอะไรครับ มันทั้งไกลทั้งแรงครับ พุ่งเป็นจรวดครับ เกินกว่าผู้รักษาประตูลีกวันอาร์เจนตินาคนนี้จะรับได้นะ ทีมชาตินะครับทีมชาติซีเรียทีมนี้เป็นทีมอาร์เจนตินาครับ ทีมลีกอาร์เจนตินาแล้วก็ทีมลีกใหญ่ มาจากยุโรปด้วย เจอลูกไฟของพี่เจเข้าไปจบเลยครับ พี่เจทำได้ยังไงครับ นี่มันครึ่งหลังนะครับมันต่อนาทีเอานาทีที่เก้า เก้าสิบเอ็ดนะครับพี่เจยิงลูกไฟอ่ะ ผมบอกไปเลยครับว่านี่มันคือสุดยอดสุดยอด ท่านเห็นสิ่งมหัศจรรย์หรือยังครับว่ากำลังใจพลังและประสบการณ์เนี่ย เมื่อมันมาบวกกันเข้าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นลูกยิงของเจลูกนี้แหละครับ ในการปิดกล่อง เพื่อชูถ้วยเนี่ย นี่แหละครับที่เราเห็น ก็ขอแสดงความยินดีกับมาดามแป้งขอแสดงความยินดีกับโค้ชอิชินะครับ เพราะว่าผมเห็นแววตาของทั้งทั้งสองท่านนี้แล้วนะ คือเป็นโค้ชที่ทำงานแบบเรียบง่ายขยันมากๆเห็นแววตาของมาดามแป้งที่ทุ่มเท ไม่รู้เสียน้ำตามาเท่าไหร่แล้วครับให้กับวงการฟุตบอลไทยให้กับการทำงานเนี่ย นะครับไม่รู้ต้อง เหนื่อยมาขนาดไหน วันนี้ นะครับทั้งสองท่านเนี่ย มีรอยยิ้มผมคิดว่าท่านมีความสุขมากนะทั้งมาดามแป้งแล้วอาจารย์อิชิเนี่ยมีมีความสุขมาก แล้ว นักเตะทุกคนก็มีความสุขไม่แพ้กันครับ นี่เป็นสิ่งที่เราดีใจกันมาก นะครับ สำหรับ ranking ฟีฟ่านะ ตอนนี้นะครับ ทีมชาติไทยเราเนี่ยตาม ranking ฟีฟ่าล่าสุดเราอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยนะครับ ทีมชาตินะ ทีมชาติซีเรียอยู่อันดับที่เก้าสิบสองครับทีมชาติจีนอยู่อันดับที่เก้าสิบเอ็ด อันดับที่หนึ่งร้อยเนี่ยผมพูดถึงตารางที่กำลังปรากฏนะครับอยู่ในตาราง ranking ฟีฟ่าตอนนี้ แต่อัปเดตณปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ไทยเรานะครับ ชนะทีมชาติฟิลิปปินส์มาได้เราได้เพิ่มมาอีกสามคะแนนครับ เราได้เพิ่มมาอีกสามคะแนน และ เราชนะซีเรียได้ในวันนี้เรา ranking อันดับร้อยสามารถชนะทีม ranking อันดับเก้าสิบสองได้ เราน่าจะได้เพิ่มมาอีกไม่ต่ำกว่าห้าคะแนนครับบวกคะแนนเดิมที่เราชนะฟิลิปปินส์เราได้แปดคะแนนนะครับ เราได้แปดคะแนนนะครับไอ้แปดคะแนนเนี่ยท่านอาจจะคิดว่ามันไม่เยอะ แต่ท่านรู้ไหมครับว่า อันดับที่เหนือเราอยู่ประมาณห้าอันดับเนี่ยเขามีคะแนนเหนือกว่าเราไม่ถึงแปดคะแนนครับ เพราะฉะนั้น ranking ฟีฟ่าเราตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยเราจะขยับขึ้นไปอยู่ที่อันดับประมาณเก้าสิบห้าหรือเก้าสิบหกของโลกครับ ประกาศแน่ครับเดือนหน้าเนี่ย ด้วยถ้วยใบนี้แหละถ้วยคิงคัพเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราไปอยู่ที่อันดับเก้าสิบหกของโลกอะหรือเก้าสิบห้าของโลกอะ ซีเรียนะครับหลังจากที่เขาชนะ ทาจิกิสถานมาได้นะ แน่นอนครับอันดับเขาบวกแต่ ที่เขาเสียหายที่สุดคือเขามาแพ้ไทยเพราะไทยอันดับ ranking ต่ำของเขา ซีเรียจะร่วงลงมาอย่างน้อยก็หนึ่งอันดับครับ ร่วงลงมาอย่างน้อยหนึ่งอันดับ ถ้าโชคร้ายเขาอาจจะร่วงสองอันดับก็ได้ในการแพ้ไทยครั้งนี้ เขาอาจจะอยู่ที่ประมาณอันดับที่เก้าสิบสามหรือเก้าสิบสี่ครับ เราอยู่ที่อันดับที่เก้าสิบหก เรามาจ่อท้ายซีเรียแล้วครับ แต่แมตช์นะครับแมตช์ที่เรากำลังจะได้เห็นเนี่ย ระหว่างทีมชาติจีนนะครับกับทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ย ตอนนี้อินโดนีเซียไปนอนรอจีนแล้วครับ จีนไปแข่ง ยังขับไม่ถึงประเทศอินโดไปรอที่จีนแล้ว อินโดหมายมั่นปั้นมือจะปราบจีนนะครับงานเนี่ย ถ้าจีนมาแพ้อินโดนะ จีน ranking อันดับที่เก้าสิบเอ็ดมาแพ้ทีม ranking อันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าเนี่ย จีนจะร่วงลงมาไม่ต่ำกว่าสามอันดับสี่อันดับครับ ผมบอกแค่นี้แหละ เพราะว่าลำพังที่จีนแพ้มาแมตช์ล่าสุดเนี่ยจีนก็ร่วงแล้ว มันไม่ใช่เก้าสิบเอ็ดแล้วครับตอนนี้จีนน่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสอง แต่ถ้าจีนร่วงลงมาอีกสามอันดับท่านรู้ไหมครับว่าจีนจะมาอยู่อันดับไหน จะมาอยู่อันดับที่เก้าสิบห้าหรือเก้าสิบหกเท่ากับเรานี่แหละครับ ดีไม่ดีเราจะแซงจีนด้วยครับ ถ้าเกิดว่าทีมบางทีมเขาร่วงลงให้เราที่อยู่เหนือเราตอนนี้ทีมชาติที่อยู่เหนือเราขั้นกลางระหว่างซีเรียกับจีนนะครับ มีทีมชาติโมซัมบิก มีคะแนนมากกว่าเรา สาม คะแนนครับ ทีมชาติปาเลสไตน์นะครับมีคะแนนมากกว่าเรา ห้า คะแนนครับ ทีมชาติเบลารุส มีคะแนนมากกว่าเรา หก คะแนนครับ ทีมชาติแอร์เมเนีย มีคะแนนมากกว่าเรา เจ็ด คะแนนครับ แล้วก็ ทีมชาตินิวซีแลนด์นะครับนิวซีแลนด์เนี่ย มีคะแนนมากกว่าเรานะครับสูงขึ้นไปอีก นะครับประมาณสิบกว่าคะแนน ดังนั้นครับ ข่ายเครือข่ายที่เราจะแซงได้ก็มีโมซัมบิก ปาเลสไตน์เบลารุสแล้วก็อาร์เมเนียครับ สี่ประเทศนี้ถ้าเขาไม่ขยับขึ้นนะเราแซงแน่ คะแนนเข้าเหนือกว่าเราแค่เจ็ดคะแนนตอนนี้เรามีคะแนนอยู่แปดคะแนนบวกครับ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ประกาศออกมาในตาราง ranking ฟีฟ่า ถ้าเราแซงขึ้นมาได้ขนาดนั้นนะครับ เราจะไปจ่อท้ายซีเรียเลยครับติดกับซีเรียเลย ที่ว่าเขาห่างเราแปด เก้าอันดับสิบอันดับตอนนี้เราจะไปอยู่อันดับใกล้ๆเขาแล้วครับติดเขาเลย ถ้าเกิดจีนนะทำดีไม่ดีจะร่วงต่ำกว่าเราด้วย และนะครับในเดือนพฤศจิกายนที่เราจะต้องแข่ง International A Match อีกที่ผมบอกนะครับว่า ให้แฟนบอลทุกคนให้ครอบครัวฟุตบอลเราโฟกัส International A Match ครับ โฟกัสคัดเลือกฟุตบอลโลกและโฟกัสที่ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียหรือเอเชียนคัพครับสามอย่างเนี่ยท่องไว้เลยครับ อย่างอื่นเราทำใจสบายๆนะครับ เอ เอฟ เอฟ เราทำใจสบายๆ คิงคัพเราทำสบายๆขอให้เราได้ถ้วยให้เราได้ชนะเลิศ คำว่าสบายผมหมายความว่าอิชิจะลองตัวผู้เล่นไงให้ให้ให้โค้ชท่านลองไปเลยครับ ให้อิชิลองผู้เล่นไปเลย อย่าเพิ่งไปซีเรียสมัน แต่สิ่งที่เราซีเรียสก็คือ การเอาชนะเพื่อจะเป็น เป็นการขยับอันดับโลกเรานี่แหละเราต้องมองตรงนี้ครับเพื่อความก้าวหน้าของทีมชาติเรา นะครับจีนมีสิทธิ์ที่จะ ถูกเราแซง ในเดือนพฤศจิกายนคือเดือนหน้านี้ครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าทีมชาติปาเลสไตน์เนี่ย จะมาแข่งกับเราได้ไหม บางข่าวก็บอกว่าได้บางข่าวก็บอกว่าไม่ได้ไม่แน่ใจ ปาเลสไตน์ก็อยู่ในเครือข่ายที่เราอาจจะแซงเขาได้ครับ เพราะว่าเขาอยู่เหนือเรา ตอนนี้เขาอยู่เหนือเราแค่ห้า ห้าคะแนนครับ ซึ่งตอนนี้คะแนนเราแซงเขาแล้ว ปาเลสไตน์ คะแนนเขายังลบสองครับ ปาเลสไตน์ร่วงนะครับ เขาอยู่ที่เก้าสิบแปดตอนนี้จะโดนเราแซงครับเราจะแซงปาเลสไตน์แล้วและถ้าเกิดเข้ามาแข่งกับเราจริงก็แพ้เราอีกยิ่งจะร่วงหนักครับ แต่ถ้าเราชนะปาเลสไตน์ได้เนี่ยจีนโดนเราแซงแน่นอน แต่ถ้าเกิดปาเลสไตน์มาแข่งในเดือนพฤศจิกายนไม่ได้นะครับทางสมาคมต้องหาทีมมาแข่งโดยด่วน ไม่แข่งไม่ได้ครับ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ มันเลยแค่สองแมตช์ในเดือนพฤศจิกายนเราจะต้องไม่ทำให้เสียของนะ เราจะต้องได้แข่ง และการแข่งใน เดือนพฤศจิกายนนะครับ คือเดือนหน้าเนี่ย ในระหว่างต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยมันจะมีสองแมตช์ที่เราสามารถแข่ง International A Match ได้ เพื่อนๆครอบครัวฟุตบอลทุกท่านอย่านึกว่าเป็นการแข่งขันอุ่นเครื่องนะครับ แต่นี่มันคือ International A Match ที่เราจะไต่อันดับโลกนะครับ ถ้าเราแข่งอีกสองแมตช์ในเดือนพฤศจิกายนคือเดือนหน้า ถ้าเราแข่งอีกสองแมตช์ถ้าเราชนะทั้งสองแมตช์นะครับ ผมบอกไว้เลยครับ เราจะทิ้งห่างจีนด้วยนะครับ เราจะไล่ตามหลังนิวซีแลนด์ครับ โมเอ่อซัมเบียพวกเนี้ยหลายๆทีมที่ที่ที่เราคิดว่าอยู่ในย่านเอเชีย เราจะไล่ตามโอมาน ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราปรารถนา ถ้าเราหวังว่าเราเราจะไปบอลโลกเนี่ยเราต้องขึ้นไปอยู่ตรงตรงบริเวณที่เหนือกว่านี้อีก เราต้องขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับจนถึงอันดับ top ห้าสิบให้ได้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยอดีตเราอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าถ้าเราขึ้นไปเก้าสิบหกจริงๆเราขึ้นไปอีกนะครับ สี่ถึงห้า อันดับ สรุปครับสิบเดือน เดือนนี้เดือนตุลาคม อิชิมาดำรงตำแหน่งเฮดโค้ชเดือนมกราคมศักราชใหม่ฟุตบอลไทย เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดามแป้งขึ้นมาดำรงตำแหน่งเดือนกุมภาพันธ์ครับ แสดงว่ามาถึงวันนี้ มาดามแป้งดำรงตำแหน่งมาแล้วประมาณ แปดเก้า เดือน อิชิมาเป็นเฮดโค้ชได้สิบเดือน อันดับโลกเราสิบเดือนพุ่งขึ้นยี่สิบอันดับครับ ตรงนี้ประกาศให้ทราบทั่วกันครับยี่สิบอันดับสิบเดือนครับไม่ถึงปีครับ อันดับโลกเราขึ้นยี่สิบอันดับ มียุคไหนบ้างครับที่ทำได้ขนาดนี้ แน่นอนครับแต่ก่อนเราอยู่แรงกิ้งสูงแต่พรวดขึ้นมาในสิบเดือนได้ขนาดนี้ ถ้าท่านยังมองไม่เห็นนะว่า การมีโค้ชอิชิการบริหารของมาดามแป้ง และ passion ต่างๆ ระบบ Japan Way ที่เรากำลังใช้มันดีอย่างไร ผมคิดว่าท่านก็ไร้เหตุผลเลยนะครับ ถ้าท่านมองยังไม่เห็น แต่ถ้าท่านมองมองเห็นแล้ว แต่ว่ายังไม่เข้าใจ และยังสงสัยว่ามันขึ้นมาได้ไงตั้งยี่สิบอันดับสิบเดือนเนี่ย ท่านค่อยๆทำความเข้าใจไปครับ มันมีอีกหลายอย่างครับที่เราต้องคุยกันด้วยความรักความห่วงใยแล้วก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละ ถ้ามีอะไรก็เล่าสู่กันฟังครับ ถ้าท่านฟังไปเรื่อยๆแล้วท่านจะเข้าใจ อย่ามีอคตินะครับ อย่ามี passion ลบเด็ดขาด ถ้าไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจ และเราจะมีความทุกข์ในการดูฟุตบอลอย่างยิ่งเลย แต่ถ้าอยากมีความสุขนะครับ ให้เข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังพูด แล้วท่านจะดูฟุตบอลอย่างมีความสุขครับ
กีฬาเพราะว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์